ปัญหาสุขภาพอะไรที่มันส่งผลต่อคนวัยทำงานของเราตอนนี้นะเรากำลังทำงานเนี่ย ในช่วงของวัยเรามีอะไรที่มันทำให้เราสุขภาพไม่ดี นะครับปัจจัยใดแล้วก็มีวิธีการแก้ไขปัญหาเรื่องสุขภาพในนี้ได้อย่างไรเนาะ คนละเล็กน้อยคนละข้อสองข้อไป อันนี้เรื่องของจิตใจและอารมณ์ ครับจิตใจและอารมณ์
อะไรที่ทำให้เราอารมณ์ไม่ดี
แล้วเราจะแก้ไขปัญหามีวิธีการแก้ไขปัญหาอย่างไรใช่ครับ ผมว่า เดี๋ยวมันจะมาตรงกับกลุ่มนั้นไหม เพราะกลุ่มนั้นกลุ่มเมื่อเช้านี่ตรงกันหมดเลยเป๊ะเลยนะ
เรียนเป็นตัวตีตัวแดดนักสำนักงาน เพิ่นเป็นครูเพิ่นสะดวกครับตัวเลขครับแล้วก็เลยบอกว่าอย่าเขียนเป็นตัวตีตัวแดดในสำนักงาน
กำแพงวัดกับแมน เนี่ยที่อารมณ์ไม่ดี
ไขมันสูงได้ไหมอ่ะ ตรวจสุขภาพเสร็จไม่หาหมอตามนัดซื้อยาตาม ร้านขายยาได้ไหม
ได้ครับผม
อ๋อเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันจะมี หลายหลายอย่างปัจจัยในร่างกายที่ไม่เหมือนกันทำให้คุณหมอต้องพิจารณาว่าควรจะได้ยาอันไหนที่ได้ผลดีที่สุดแล้วก็ทำให้ร่างกายไม่มีผลข้างเคียงอันนี้คือทบทวนเนื้อหา ในข้อสอบนะคะ สิ่งที่จะสามารถป้องกันโรคของเราได้นี่มีอะไรบ้างก็คือกินอาหารที่มีกากใยสูงพืชผักผลไม้นะคะแล้วก็จะมี งดทานพวก junk food junk food คือแปลแบบภาษาชาวบ้านคือไก่ทอดเฟรนช์ฟรายพิซซ่าอันที่อร่อยๆน่ะคือทำให้เกิดโรคเหล่านี้ได้ทั้งนั้นเลยของอร่อยจะเป็นโรคนะคะเสี่ยงไหมก็ต้องลองดูชั่งน้ำหนักดูว่าควรเสี่ยงหรือเปล่าเนาะ แอลกอฮอล์นะคะทานน้อยเป็นยาทานเยอะเป็นโรคนะคะก็ต้อง ดูเอาเนาะว่าจะเอาเป็นยาหรือเอาเป็นโรคดี
เอาเป็นยาต้องกินมากเท่าไหร่ครับผมต้องกินยังไงเป๊กหนึ่งสองเป๊ก
เป็นยาก็อาจจะสักสัปดาห์ละ1แก้วแก้วไวน์นี่คือกินเป็นยานะคะ
เรายกสามครั้ง แก้วหนึ่งยกสามครั้ง
แก้วหนึ่งยก3ครั้งก็อาจจะเริ่มแล้วเริ่มเป็นโรค ต่อมาการสูบบุหรี่ก็มันอาจจะเริ่มโป่งพองด้วยอะไรด้วยนะคะแล้วก็ เรางดก็งดสูบบุหรี่ได้ก็งดนะคะแล้วก็ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอตรวจสุขภาพประจำปีทุกๆปี ไม่ได้หมายความว่ารอบนี้เราตรวจพบ โรคแล้วครั้งหน้าเนี่ยจะงดถ้าเราตรวจสุขภาพร่างกายประจำปีทุกปีแล้วก็ ทานอาหารตามนี้แล้วปรับพฤติกรรมตามนี้แล้วก็ทานยาตามที่คุณหมอสั่งเนี่ยเราก็จะสามารถลดโรคโอกาสเกิดโรคเหล่านี้ได้นะคะ อันนี้คือเนื้อหาในข้อสอบเมื่อเช้าก็น่าจะพอทำได้เนาะเพราะว่าเรื่องนี้ อันนี้ออกเองค่ะ แบบง่ายๆนิดนึงส่วนเรื่อง
แยก
ส้มก็ได้น้ำส้ม
สามารถแยกว่ากินอันนี้แล้วได้อะไร
เรื่อง
เราก็ต้องแยกกันเลยมั้งเขาบอกให้เราเขียนแค่นี้เนาะ
เอาน้ำส้ม
ก็ผ่านไปแล้วนะคะ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของการ
นมก็ได้
แบบทดสอบเมื่อเช้าก็จะมี
นมนม
นมถั่วเหลือง
เรื่องหนึ่งคือ ยาสามัญประจำบ้าน
นมนมนมอะไร
ยาสามัญประจำบ้านคืออะไรคะ
ถั่วเหลือง
นมถั่วเหลืองนมเต้าหู้ก็ได้
ว่าอะไรคือยาสามัญประจำบ้านอะไรคือไม่ใช่ ยาที่วางอยู่ในบ้านนะคะป๊อก
ผลไม้
ยาแอมใช่ยาสามัญประจำบ้านไหม
ผลไม้เอาอะไร
ไม่ใช่
แอปเปิ้ลก็ได้
ยาสามัญประจำบ้านก็คือเราจะสังเกตได้ว่า
เอาลมอยากเอานี่พี่
ซื้อได้ในเซเว่นไม่ใช่โซนร้านยาเซเว่น
ผลไม้อ่ะ โดยครับ
ครับครับ
ห้างร้านยา